บุญในมุมมองวิทยาศาสตร์ การเชื่อมโยงกับศาสนาเปรียบเทียบ คำว่าบุญเป็นแนวคิดสำคัญในศาสนาพุทธ ซึ่งผู้คนจำนวนมากเข้าใจว่าเป็นพลังงานแห่งความดี หรือผลของการกระทำที่ดี ซึ่งจะสะสมไว้เพื่อส่งผลดีในอนาคต แต่ในยุคปัจจุบันที่โลกหมุนไปตามหลักวิทยาศาสตร์และเหตุผล คำถามสำคัญคือ บุญคืออะไรในแง่วิทยาศาสตร์ และแนวคิดนี้สอดคล้องหรือเชื่อมโยงกับหลักของศาสนาอื่นอย่างไร บทความนี้มุ่งสำรวจคำว่าบุญจากมุมมองวิทยาศาสตร์พฤติกรรม จิตวิทยา และประสาทวิทยา พร้อมเปรียบเทียบกับแนวคิดที่ใกล้เคียงกันในศาสนาคริสต์ อิสลาม และยิว เพื่อเสนอความเข้าใจใหม่ที่ทั้งลึกซึ้ง และสามารถประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวัน หนึ่ง. บุญในพุทธศาสนา คือพฤติกรรมดีที่ส่งผลต่อจิตใจและสมอง ในพระพุทธศาสนา บุญหมายถึงพลังงานที่เกิดจากกรรมดี เช่น การให้ทาน รักษาศีล และภาวนา บุญไม่ใช่เพียงเรื่องของโลกหน้า แต่เป็นนกลไกทางจิตวิญญาณที่ส่งผลต่อคุณภาพชีวิตในปัจจุบัน งานวิจัยด้านจิตวิทยาบวกพบว่า การให้ ทาน กระตุ้นการหลั่งออกซิโทซิน และโดพามีนทำให้ผู้ให้รู้สึกมีความสุขและเชื่อมโยงกับผู้อื่น การรักษาศีล พัฒนาจริยธรรมในตนเอง เพิ่ม self-regulation ซึ่งเป็นรากฐานของความสำเร็จระยะยาว การภาวนา สมาธิทำให้สมองส่วน prefrontal cortex และ anterior cingulate cortex แข็งแรงขึ้น ส่งผลต่อความตั้งมั่นและความเมตตา ด้วยเหตุนี้ บุญจึงอธิบายได้ว่า เป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางชีววิทยา และพฤติกรรมที่นำไปสู่ความสุข และความสำเร็จอย่างยั่งยืน สอง. ศาสนาคริสต์ Grace Righteousness และ Good Works กับผลเชิงจิตวิทยา ในศาสนาคริสต์มีแนวคิดที่ใกล้เคียงกับบุญในศาสนาพุทธได้แก่ Grace Righteousness คือความรักและพระคุณที่พระเจ้ามอบให้โดยไม่มีเงื่อนไข Good Works คือการช่วยเหลือผู้อื่น และปฏิบัติตามพระวจนะของพระเจ้า งานวิจัยทางจิตวิทยาศาสนาพบว่า ความเชื่อใน Grace และ Righteousness ทำให้ผู้ศรัทธามีความมั่นคงทางอารมณ์ รู้สึกว่าตนเองมีคุณค่า การทำดีอย่างสม่ำเสมอ เพิ่มระดับความพึงพอใจในชีวิต และลดภาวะซึมเศร้า แม้ว่า Grace และ Righteousness จะไม่ใช่สิ่งที่ได้มาจากการกระทำของตน แต่การเปิดใจรับก็ต้องมีพฤติกรรมศรัทธาและความไว้วางใจ ซึ่งล้วนมีผลดีต่อจิตใจและความสัมพันธ์ในสังคม